สวัสดีครับผม สวัสดีตอน เช้าๆนะครับ นี่จะมาอัปเดตมะขามนะครับผม มะขามที่ตัดไปนะครับ อันนี้ ที่ผมตัดนะครับ จะให้เขาแตกพุ่มใหม่นะครับผม จะมี บางกิ่งนะครับที่แตก กำลังแตกออกนะครับผม นี่ครับ กำลัง แตกยอดอ่อนนะครับ นี่ครับ ผมจะให้เขา แตกพุ่มใหม่นะครับผม ให้เขาแตกพุ่มใหม่นะครับ อันนี้ตอนี้เอาไว้ ประมาณ สี่ต้นนะครับผม ตอนี้นะครับผม อันนี้ก็ เป็นช้อนเงินช้อนทองนะครับ เราเกาะหินไว้นะครับผม ก็แตกรังแตก ยอดอ่อนนะครับผม อันนี้ก็ เป็น มะขามเหมือนกันนะครับ เมื่อก่อน อันนี้ผมจะ เป็นช้อนเงินช้อนทองนะผม ทีนี้เขา เขาเขาตายนะครับ ก็เลยเอามะขาม มะขามมาเกาะนะครับผม ประมาณ ได้สามต้นนะครับ นี่ต้นหนึ่งต้นสองอยู่นี่นะครับผม นี่คือต้นที่สามนะครับ เนี่ยแตก แตกยอด ที่ตำแหน่งที่ต้องการนะผม ได้เยอะนะผม นี่ก็ยอด อันนี้ก็แตกออกนะครับ อันนี้ก็กำลังแตกนะผมนี่ครับกำลังกำลังแตกนะครับ จะให้เขา แตกเป็นพุ่มใหม่นะครับผมแตกเป็นพุ่มใหม่ นี่ครับยอด กำลังแตกออกนะครับผม เขาแตกเป็นพุ่มใหม่แล้วเราจะ ให้เขาไปเป็นพุ่มนะผมเป็นพุ่มออกเป็นทรงสวยนะครับ นี่ก็ช้อนเงินช้อนทองนะผม ต่อ เป็นตอ ตอไม้ไม้โพงนะครับ ตอนนี้เหมือนผมจะจะจะตัดแต่ ตอข้าวเหนียวนะผมก็เลย เอาลงทั้งทั้งตออย่างนี้เลยนะครับผมนี่ครับ ที่เอาเข้าลวดไว้ด้วยนะครับผม ตัดเป็นทรงพุ่มไปแล้วนะครับกำลังแตกนะครับผม แตกยอดอ่อน นี้มาดู ดูตอใหญ่นะครับ ตอใหญ่นะครับผม ขามเหมือนกันนะครับ ตอนี้จะได้อยู่ประมาณ ห้าต้นนะครับผม นี่ต้นที่หนึ่งนะครับ ต้นที่สองนะครับผม นี่ต้นที่สามกำลังแตกนะครับผมนี่เขาเป็นเป็นพุ่มใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ จะขัด ขัดกิ่งได้ดีนะผมนี่ครับกำลังแตกนะผม นี่ต้นที่สามนะผม นี่ต้นที่สี่นะครับ ที่ห้าอยู่นู่นนะครับผมต้นห้าอยู่นู่นนะครับ เนี่ยกำลังแตกออก แตกเป็นทรงพุ่มนะครับผม ให้เขาแตกเป็นทรงพุ่มใหม่นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้กิ่งเขายาวนะครับผมกิ่งกิ่งยาวนะครับผมกิ่งยาว อันนี้จะเป็นตอ ตอไม้ที่ตายแล้วนะครับ ที่จะจะสร้างให้เขามีชีวิตชีวาขึ้นใหม่นะครับผม ก็เลยเอามะขามมาลงนะครับ ข้างในก็จะเป็นโพรงนะผมโพรง ผมก็เอาหินมามาวางไว้นะครับ เพื่อที่จะให้ไม่ให้ดินไหลนะครับผม ไม่ให้ดินสไลด์ลงนะครับเนี่ยต่อ ครับ อัปเดตเพียงเท่านี้นะผม เดี๋ยวรอให้เขาแตกพุ่มดีๆก่อนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ใหม่อีกทีนึงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจนะครับผม เอาไว้คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ